ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft มินิเกมกันนะฮะ โอเค ไป แลกของแลกบล็อก แป๊บนึง โอเค โอเคแลกบล็อก แลกไป แลกเข้าไป แลกแลก แลก แลกแลก แลก ก็ใครอยากเล่นนะฮะ ก็คลิป IP เซิร์ฟใต้คลิปนะฮะ อ่ะ แค่นี้ก็พอละ ต่อบล็อก เอาเพื่อนต่อไปแล้ว ว่าเพื่อน อ่ะต่อดิ ต่อเข้าไป เร็วๆเฮ้ยเกือบตก อ่ะทำไม แต่ก็คนตก บ๊ายบายพ่อ ทำดีทำดี นิสัยดีนี่หว่า จะได้ทองกลับ ไปเขียนเตียงดีกว่า ง่ายๆไม่ยุ่งยากซะด้วยดิ เพื่อนเราทำอะไรเอ่ย ไม่รู้มัน ปล่อยไหม ไปเอา pickaxe ดีกว่า เพื่อนมึงไปทำอะไรข้างล่างเดี๋ยวก็หลุดหรอก หลุดเรียบร้อยใช่ไหมมึง ฮะ หลุดเรียบร้อยไง เรียบร้อย เสร็จไปอีกลาย ปิดไม่ต้องมีใครลง ด้านนี้เป็นด้านที่ ไม่ค่อยชอบเลย ไงไม่รู้ เพื่อนมึงคิดว่ามึงเป็นซุปเปอร์แมนหรือไงวะ ได้เหล็กมาหนึ่งอัน เก็บ เหล็กเมื่อไหร่จะมาอีกวะเนี่ย ถ้ามีเสียง เข้าก็ขออภัยนะฮะ ผมเปิดการ์ตูนดู โอเค บักไงวะ บัก pickaxe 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 เร็วเร็ว แป๊บนึงฮะ โอเค เดินไป ไม่มีใครตอบออกมาเหรอ จริงดิ อะไรนะ ไม่มีเสียงเครื่องอะไร เนี่ย เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้ามาใหม่นะ โอเคกลับมากันต่อนะ น้ำโซโล่อีกโซโล่เดียวอีก ยังโหดเขียนเตียงต่อ คลิปที่แล้วใช่ไหมที่ ตีเรียง ตี เตียงเรียงแถวเลย โอเค แลกบล็อก คุมเตียง ไม่ใช่มีใครมาลอยนั่นน่ะ ไอ้นะชาร์จไปดิ ไปชาร์จรถอีก ถ้าอากิแบบนี้กู โอ้ยชีตเลยเนี่ย เหล็ก มีเกาะไหนบ้างที่อยู่ใกล้กู โอ้ยเกาะนั้น มันจ้องผมแล้ว มันจ้องไง มันเริ่มอะ ไม่ค่อยไว้ใจว่ะ แม็กบอก เอาแลกดิ แลก แลกเข้าไป แลกเสร็จแล้ว ลองดูกันนะฮะว่าเตียงมันแตกหรือเตียงผมจะแตก กูว่าเตียงกูแตก
การผลิตหรือส่งออก ที่ดินจึงกลายเป็นปัจจัยการประกอบอาชีพที่คุ้มค่าและหายากขึ้นทุกวัน จนทำให้เกิดการรุกป่า ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระราชกรณีในการพัฒนาและอนุรักษ์ดินของพระบาทสมเด็จ
ถ้ามันมานะ
จะเป็นแนวทางสำคัญให้การใช้ เกิดประโยชน์สูงสุดและต่อเนื่องยาวนาน
แลกบล็อกแลกบล็อก
การฟื้นฟูรักษาดินให้เป็นทรัพยากรของประเทศอย่างยั่งยืน
โอ้ ไอ้เชี่ยนั่นมันทำไมวะนะ เตียงมึงแตก
ในที่สุดก็ยอมสงบสักทีนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเลย
ไอ้สัตว์หลัก เสื้อ บอกเลย เตียงเอาเตียงให้แตก ทำดิ ต่อไปก็คือ มึงกับกู
เริ่มตกลงมาหน่อยแล้วล่ะ
Fuck you! What the fuck?
ตามแนวต้นไม้ดีกว่าครับเดี๋ยวจะหนาวกันแย่
<laughs>
ทันทีที่เราได้ตัวเป้าหมาย ก็ทำการผนึกสามหางและสี่หางพร้อม
เนียน เนียนเลยนะมึง
ก่อนจะเป็นไรไป
คุณนี่ตกอีกแล้ว
ทำงานต่อเลยอีกสักพักใหญ่นี่ครับ เหนื่อยเกือบตายเชียว
โอ้ย มึงก็ตาย ต่างคนต่างตายนะแม่ง
ใช้คาถาลาวาของสี่หางไม่ธรรมดาหรอกนะครับ คุณไม่ได้ต่อสู้กับมันตรงๆไม่รู้หรอกครับว่าผมลำบากขนาดไหน
ไม่ค่อยไว้ใจเชี่ยนะ
แต่ ผมก็เป็นคนขอที่จะไปคนเดียวเองนะครับ ยังไงให้ผมติวเป้าหมายของคุณเอาไหม อย่าเยอะหน้า พี่สมิธ แต่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะครับ อยากจะออกล่าสัตว์หางให้ครบซะเลย
มันแหลกอะไม่ค่อยชอบเลย
แน่ใจแล้วเหรอครับ เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น กำหนดไว้ว่าจะต้องเพียงก้าวหางเป็นจุด
มิงกล้าเดินคือกล้าเดิน แล้วก็เป็นอะไร คือ
ยังไง
แหลกแหลก
ก็ต้องจำเป็นอยู่แล้ว
ถ้ากูนี่ปิดคลิปเลยนะ
จะได้ไม่ใช่
อันนี้จะเลือกอะไรครับบาย เจอกันคลิปหน้าครับ โย